สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องเชื่อว่าคุณแม่หลายๆท่านนะคะมักจะเกิดความสงสัยว่าเวลาสังเกตเรื่องลูกโก่งตัวกับอาการท้องแข็งทั่วทั้งท้องเราจะสังเกตอย่างไรค่ะ อันดับแรกเลยนะคะถ้าคุณแม่รู้สึกว่ามีอาการท้องแข็งทั่วทั้งท้องแต่ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยลูกโก่งตัวหรือว่าเป็นอาการมดลูกหดรัดตัวแนะนำให้คุณแม่นอนพักก่อนนะคะ เวลานอนพักนะคะแนะนำให้นอนศีรษะสูงเล็กน้อยเพื่อให้หน้าท้องหย่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อคุณแม่นอนพักแล้วนะคะแนะนำว่าให้คุณแม่ลองสังเกตนะคะว่าอาการท้องแข็งของคุณแม่นั้นเกิดขึ้นทั่วทั้งท้องหรือว่าเกิดขึ้นแค่บริเวณใดบริเวณหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดขึ้นแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะเมื่อเอามือไปสัมผัสแล้วมีการเคลื่อนตัวหรือว่าหายไปนะคะหรือว่ารู้สึกท้องโยแค่ด้านเดียวนะคะนั่นคืออาการของลูกโก่งตัวหรือว่าลูกดิ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณแม่นอนพักไปแล้วนะคะแล้วเมื่อมีอาการท้องปั้นทั่วทั้งท้องเอามือไปจับตรงบริเวณไหนของมดลูกของคุณแม่หรือกระทั่งสะดือนะคะก็ยังพบว่ามีท้องแข็งอยู่นะคะหรือรู้สึกว่ามีการบีบแล้วก็คลายหรืออึดอัดเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอทุก 5-10 นาทีหรือทุก 10-15 นาทีนะคะแสดงว่าอันนั้นมีมดลูกหดรัดตัวนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมดลูกหดรัดตัวในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดแล้วนะคะสามารถพบได้แสดงว่าอาจจะเริ่มมีระยะคลอดหรือว่าเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์เตือนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีมดลูกหดรัดตัวแล้วเกิดขึ้นในช่วงที่อายุครรภ์น้อยกว่า37สัปดาห์นั่นหมายความว่าอายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดนะคะทีนี้คุณแม่ต้องทำอย่างไรนะคะสิ่งที่คุณแม่ต้องทำนั่นก็คือว่าลองนอนพักดูก่อนถ้านอนพักไป 1-2 ชั่วโมงคุณแม่หลับได้และอาการท้องแข็งนั้นหายไป ก็ไม่น่าวิตกกังวลนะคะก็สามารถสังเกตอาการต่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่นอนพักไปแล้วนะคะแล้วยังพบว่ามีท้องปั้นแข็งที่สม่ำเสมอจากทุก 10-15 นาทีกลายเป็นทุก 5-10 นาทีแสดงว่ามดลูกหดรัดตัวถี่ขึ้นในอายุครรภ์ที่ยังไม่ครบกำหนดแนะนำต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้นนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดภาวะมดลูกหดรัดตัวก่อนกำหนดมีโอกาสที่ปากมดลูกจะเปิดหรือมีโอกาสที่น้ำจะเดินได้นะคะทีนี้ถ้าปากมดลูกเปิดหรือน้ำเดินก็อาจมีความจำเป็นต้องคลอดนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะ คุณแม่เมื่อมีอาการท้องปั้นแข็งลองสังเกตตัวเองดูก่อนนะคะ ถ้าพบอาการผิดปกติแนะนำพบแพทย์นะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ